หัวหงไทยเสียงเหล่ากูงกิบกิบอยู่ลูกเลงตายเชียชีเทียงห่วงรักเก่าเกียงหงเก่งหงเสียหงเสียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากูงกิบกิบอยู่ลูกเลงตายเชียชีเทียงห่วงรักเก่าเกียงหงเก่งหงเสียหงเสียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากูงกิบกิบอยู่ลูกเลงตายเชียชีเทียงห่วงรักเก่าเกียงหงเก่งหงเสียหงเสียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากูงกิบกิบอยู่ลูกเลง
ก็เขียนได้หน่อย
อหนิง รับ บัญชา สิทธิ์ พี่
ชอบพอ
ประสาน กิจ เชิญ มีมีภารกิจมาเก้าคิวครับผม คุณพิมพ์ชนกครับ ชื่อพิมพ์ชนกภูลสวัสดิ์พงศ์ครับศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองเจ็ดปีชวด สองสองเก้าทับหกแปดหมู่บ้านมิตรสัมพันธ์หนึ่งซอยห้าสิบสี่ถนนพิทักษ์สโมสรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ข้อหนึ่งถามเรื่องคนในครอบครัวหรือคนในบ้าน หรือมีพ่อแม่น้องสาวลูกสาวแล้วก็สามีแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีอะไรต้องระวังไหมเรื่องอุบัติเหตุ
วางเข่าครับวางเข่ายื่นยกทั่วไปยกขึ้นครับยกทั้งขาเลย
วางไว้ก่อน
วางก่อนโอเคยกเลยผมให้ผม ยกทั้งขา
แล้วตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่จะขยายสาขาหรือเพิ่มสาขา
น้ำชาถวายครับ ครับน้ำชาถวายพระชี
จะได้ไหม จะติดขัดเรื่องเงินลงทุนหรือไม่ด้วยอาจารย์ช่วยชี้แนะครับ
ที่ผม
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กมาครับผมจะมีอะไรชี้แนะไหม
ลองที่ชาได้ไหม
แล้วก็มีตึกแถว
ที่ชาไหม
สร้างไว้ที่ขอนแก่นสามห้องแล้วก็ตึกที่เป็นรังนกที่นครศรี จะขายได้จะขายดีไหมขายได้ไหมอาจารย์ชี้แนะแล้วก็ สามีครับเป็นโรคใจเป็นพิษ แล้วก็คุณพ่อมีเป็นเบาหวานจะมีอาการดีขึ้นไหมหรือมีอะไรจะสุดไหมอยากจะแนะนำไหม แซ่ เตียว หรือ
แซ่เตีย
แซ่เตียว จีนอะไร
แต้จิ๋ว
ไม่แน่ใจ
ฮะ เตีย เตียว พวก เตี่ย จิ้ว
เตี่ยจิ้ว เตี่ยจิ้ว
พวก ฮั่น คือหรือ
เป็นคนแต้จิ๋วหรือเป็นคนที่ไหนครับ
อ่าถ้าบรรพบุรุษเป็นแต้จิ๋วอะค่ะ
พวก
มาจากเมือง
พวกฮั่น
ฮั่น
มันมาจากเมืองจีน
ฮั่น
เรียกว่า แซ่
แซ่แซ่อะไรครับ
แซ่เตียค่ะ
แซ่เตีย
พวกฮั่น
ฮั่นเรียกว่า
ฮั่น
พวกฮั่นเรียกว่า
เอ่อ ตึงซัวนะห่างห่าง ฮั่นเหยินนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนฮั่นเนี่ย เตี่ยจิวนางเป็นพวกเราลูกหลานชาวชาวชาวฮั่น
มา
ใช่
พวกฮั่น
ออกเสียงว่า
ออก
เตียค่ะ
เตียครับ ฮั่นออกเสียงว่า
เตีย
เตีย เตีย
แช่เตีย
แซ่เตีย
ภาษาจีน
จีนกลางมาแล้วมามาเร็ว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 จีนกลาง แช่เตียภาษาจีนกลางเขาเรียกอะไร
แซ่เตีย
เจียจาง
จัง
สี
เนี่ย
นี่
คนนี้อีจีนจีนกลางอีเกี่ยงว่าเตี่ยจิวนั่ง
หนึ่งเรื่องผสมเข้าไป
พ่อ มาไหม
มาค่ะ อยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาเลยครับเชิญพ่อขึ้นมา
เชิญท่านขึ้นมา
ป๋า
ยี่ แม่
แม่ล่ะ
แม่มาค่ะ
แซ่อะไร
แม่แซ่อะไรจำไม่ได้ค่ะไอ้ขึ้นมา
นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
เรียกแม่ขึ้นมาให้หน่อย
คุณพ่อนั่งเก้าอี้เลยครับ
นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
พี่แม็กมาอยู่ทางนี้ก็ได้พี่จะมาอีกอยู่มันจะได้ไม่ติดขัดกัน
แม็กตัวใหญ่
จีน
จีน
เราจีนอะไร
ร้อย
นะ
เอ็ด
จีนร้อยเอ็ดหรือใช่ค่ะ
หรือ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย แม่แซ่อะไร
แม่
บ้านเราบ้านแม่แซ่อะไร
จึง เสร็จ
อา
จึง
อาเตี่ยแซ่จึงค่ะอาแม่แซ่เจีย
เสร็จ
อ๋อแซ่เตีย
แซ่
เจีย
เตียครับ แซ่เตีย
คุณแม่คุณแม่แซ่อะไรนะครับ
เตีย
จึง
แซ่จึงค่ะ
จึง
แม่
แซ่จึง
อาม่า
อาม่าแซ่เจีย
เจีย
เจียจอจานค่ะ
หุย ห่วง
ถูกต้องค่ะ
พ่อ
ไม่ใช่บอ
พ่อบอ บอหุยห่วงบอ
บอ
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณห่วงบอ
ค่ะ
พ่อ
แซ่อะไร
แซ่อะไร
แซ่จึง
จึง ไซ ลิงเหรอ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
พ่อ เตีย
คง
เตีย
เอี้ยม
เอี่ยม
เอี้ยม
ไฉ
บอ
บอ
ใช่ค่ะ
แม่ แซ่
อาม่าแซ่อะไร มุยเจ
อาม่ามวยเจงอ่ะ
มุยเจ
แก
แซ่อะไรดี
โง
แซ่หมู
เจง
ค่ะใช่ค่ะ
มุยเจ
โง
แซ่โง
เจง
ใช่ค่ะ
สุสาน ที่บ้าน อู่ หรือ
ใช่ค่ะ
อยู่ ดีหรือ
อยู่ดีค่ะ
ไป
เชงเม้ง
เชงเม้ง ไหม
ไปทุกปี
แล้วที่บ้าน สะอาด ล่ะ ไปบ่
ไปค่ะไปทุกปีค่ะ
ทำไมไม่เอา
รู้
รู้ไหม ไม่เอา อี เป็น หายใจไม่ออกตายหรือ ทั้งคู่
แม่แม่เป็นมะเร็งปอด ไม่อยากตายเหรอ
ไงนะ
เป็นมะเร็ง
จุดไหน
เป็นมะเร็งตรงไหน
มะเร็งปอดอาเตี่ยค่ะ
แล้วก็หายใจ
ค่ะอาม่าเป็นไอ้อัมพฤกษ์ประมาณยี่สิบปีแล้วก็ไปไปพร้อมๆกับอากงค่ะ
ตายปี
ปี
เดียว
เดียวกัน
ใช่ค่ะ
อีมา
อี
ทั้งสี่
อีอีมาที่นี่นะ
เลยต้อง
เลยต้อง ถามให้ ชัด ชัด ว่า ใช่ ไหม
ใช่
ใช่
ปี เกิดปีอะไรครับ
ปีจอค่ะ
ปีนักษัตริย์
พ่อเกิดปีจอ
ปีจอ
แม่นะครับ
นักษัตริย์
ปีชวดค่ะ
นันทวัน
ณัฐวัฒน์ วัฒน์
ณัฐวัฒน์ พีระ
พีระพันธ์
วัฒ พัฒนันค่ะ
หนึ่ง สุสาน
เหมือน
มีอะไร อยู่นะ ดูปีดูปีก
เจีย
เจียปี ให้ดี ของ ที่บ้านกู นะ
ค่ะ
สอง
ซิโก
ตั้งป้าย ทั้งสี่นะ อยู่ ร้อยเอ็ด ธนบุรีหรือ
ขายที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี
ลพบุรี
ไปเอาอี ออกหน่อย นะ
ค่ะ คน
ทั้งคู่ เลย
เจ้าที่
ที่บ้าน ไม่มีใย ดอก ค้าอะไร
เปิดร้านอาหารค่ะ
อาหาร
อาหารหรือ
ค่ะ
ตึก ของใคร
ของพ่อกับแม่ค่ะ
ที่ตั้ง ร้าน ชาม นั่นหรือ
ใช่ค่ะ
ครู่ สักครู่ครับ สมัยก่อน มี หลัก ตรา
หลักตรา
กิโลที่เป็นกากครุฑ
กิโล
ครุฑ อยู่หน้าบ้านหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่ง เอา จำจุด ได้นะจุดที่ตั้งหลักกิโลครับ
จำได้พอจำได้ค่ะ
จำได้
เอา มังกรเขียว
มังกร
ของสักบ่อเซียงไป ขวาง แม้ มันจะ
ย้าย
ย้าย แต่ไม่ได้
ถอน
ถอน ส่งผล ให้บ้าน ไม่งามนะ
ค่ะ
ถาม
ถามเรื่องคนในครอบครัวค่ะพระอาจารย์มีใครต้องระวังอะไรไหมเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุ
ดูสุสาน
ค่ะ แล้วก็เรื่องร้านอาหาร เออโอเคเป็นก้อนน้องไปแล้วค่ะ
ไขแล้ว
ไขแล้ว
ลูกสาวมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
ตัวเล็กก็อาจารย์มีอะไรน่าเป็นห่วง
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเรื่อยๆไม่มีอะไรน่าห่วงครับ
ขายตึกทำป้ายมา
ทำไม
แค่
เอาป้ายขายตึก
แค่ดื้อ
แค่ดื้อ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอาไว้เจิมทีหลังเขาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จบเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็เรื่องขายตึกอะค่ะพระอาจารย์ทำป้ายมาแล้ว
ขายป้ายมาแล้ว ขอขอเสือ
กับ
บน
บน บนมอมาทั้งสี่
สี
สีเดี๋ยวครับเดี๋ยวเน้นอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็อ่าสุขภาพของสามีค่ะที่ป่วยเป็นไทรอยด์
สามีกับพ่อ ปีปีเกิดปีอะไรครับ
มะเมียครับ
เป็นใยนะเป็นอะไรครับ
ไทรอยด์
ไม่ใช่
เป็นเหมือนกันค่ะ
อยู่ที่คอ
ใช่
มือ
มือขอขยับมามือขอมือสองข้าง
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
สองข้าง
ขยับเข้ามาเลยครับ
ขยับไปอีกขยับไปอีกตรงนี้ครับ มือสองข้างตึงๆครับ ไม่ ค่อย งาม นะ สะสมกุศล ให้ดี ทาน ศีล ภาวนา นะ
ขอพร
ขอพร something ไต่กลมๆ something เซียนจุ้ย พวก นี้นะ ให้ ได้ หมอดี ยา ดี สถาน รักษาดี
ตัดสิน
ตัดสินใจดีนะ ต่อ
เดี๋ยวนะคะ อ่า ถ้าต้องการขยายสาขาหรือว่าทำแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะร้านที่ทำอยู่ค่ะ
ปี
ปีนักษัตริย์
ปีชวดค่ะ
จะทำปีไหน
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ได้ อย่าง
อย่า
อย่าข้ามปี นี้
หน้า
ปีหน้า
ค่ะ
ทำภายในปีนี้ได้ครับข้ามขั้น
ทำให้เสร็จ
อ๋อ
ถ้าลุยก็ลุยปีนี้ครับ
ลืมถามว่าน้องชายที่เสียไปอะค่ะจะ จะไปดีไหมคะคุณ
ไม่มา
อืม ไม่ใช่ตัวเล็กนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่รู้
แล้วก็อากงอาม่าที่มาค่ะให้ไปดูแค่สุสานให้ซ่อมแซมตรงปีกปีกสุสานถูกต้องไหมคะ
ดู
ดูให้ หน่อย กีมา ส่งข่าว ให้ไปดูหน่อยครับว่ามีอะไรมีอะไรมีปัญหาไหมในสุสาน
ก็ ก็ดูสุสาน
ไปตรวจสอบดูอีกที
นะครับ
พังไหมหรือว่ามีรอยร้าวอะไรไหม
ค่ะ ก็ธุรกิจที่ทำนี้จะดีไปถึงรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะไปดีกับข้าวอุตสาหกรรมต่อได้เลยนะคะ
ห้า เอา ตน ก่อน อย่า เร่ง ร้อน
อืมค่ะ แล้วก็สุขภาพคุณพ่อที่เป็นเบาหวานค่ะมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะเส้นเลือดในสมองอะไรพวกนี้
สุสาน
สุสาน
ให้ดูสุสานนะครับ
อืมก็คือแก้ที่สุสาน
ให้ไปดูดีๆให้ไปดู
ได้ ค่ะแล้วลูกสาวนี่ควรห้อยอะไร ขึ้นคอไหมคะอาจารย์
ใจเสีย
เกียร์
เดี๋ยวเสีย
ที่
พี่ข้า
เก่ง
เก่ง
เก่ง ไม่เก่งเราก็เฮงเสียแล้ว
แล้วตึกจะขายได้ไหมคะ
ห้าห้า
ห้า
ขอเสียค่ะขอขอเสีย
ก็แนะวิธีให้เราครับแนะวิธีให้แล้ว
ยัง
ขอวันที่ยี่สิบเก้าพี่แค่ละค่ะพี่
ขอวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ามาสิยี่สิบเก้ามีนาครับใกล้ๆจะถึงนะครับ
สี่
ครับรู้
มาศิลาฤกษ์มาขอท่าน
มานะ
มานะ
ค่ะมาค่ะ
อ่า
จดชื่อแล้วนะครับ
น้อง
ชื่อ
น้องสาวหนูอะค่ะเขามีอะไรน่าเป็นห่วงไหม
ไม่เห็น ที่เห็นคือไม่มีครับ
อืม โอเค
จำไหมคะพี่
ไม่เห็นคือไม่มี
โชคโชคดีค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เจริญพร
เจริญพร
เรียบร้อยครับผม
ได้ ได้ ฝากก่อน
เชิญครับ
ตรง เจือกง
<laughs>